สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปเด้อพี่น้องจ๋า หลายวันแล้วไม่ได้เข้าป่า <laughs> วันนี้เข้าป่าอีกแล้วเหงาพี่น้องอคิดถึงพี่น้องเด้อเหงาอยู่ <laughs> คิดถึงในป่าพี่น้อง วันนี้มากะกะต้าน้อยพี่น้อง หนาวหนาวเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปคุยกันในป่าเด้อพี่ๆน้องๆมาคุยกันเด้อ หลายวันแล้วอืมยายสนกับเหงาคือกัน พอเจอเฮ็ดฝนก็มาแล้วพี่น้อง จะเก็บยากนิดนึงเด้อค่ะ ฝนก็เทมาแล้วค่ะ อุ้ยได้โกยเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันเก็บมือเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังดีที่ว่ามาได้เจอเนาะ อย่างน้อยๆเราก็ได้ กับข้าวนะพี่น้อง อาหารของคุณตาคุณตาชอบ ดูค่ะดูค่ะ เนี่ย แม่ไม่ได้ออกป่าหลายวันพี่น้อง มาเจออย่างนี้ก็โอ้โหชื่นใจยายสนแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ฟังอีลาท่าอีลมละเก็บเลยพี่น้องอันนี้ก็ดูกันเด้อว่าแม่นไหมนี่นะย่านโอ้ใช่อยู่พี่น้อง เพราะว่า มันหนาวเราเฮ็ดบางทีเขาดอกเขาก็แตกต่าง ยายก็กลัวจะไม่ใช่ โทรหาคุณตาคุณตาบอกว่าเจออยู่เจอแต่รอยเขาเก็บประสันว่า มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเฮ็ดน้ำกัน ป้ากินไม่กินกับมวนคักแต่เก็บเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง สนุกแต่เก็บเฮ็ดนี่แหละ หลายวันเราไม่ได้เข้าป่า มากับมาแวบแวบ วันนี้เขาคักๆเถอะพี่น้องฝนจะตกก็หายไปแล้ว เฮ็ดผึ่งไม่ขึ้นให้เก็บก็เก็บมันเฮ็ดเหลืองนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ยายน่ะรอเฮ็ดผึ่งอย่าว่ายายสนโกหกเด้อพี่น้องยาย ยายสนบอกว่านี่แหละช่วงนี้แหละเฮ็ดผึ่งมันจะขึ้นแต่อากาศมันเปลี่ยนแปลงมากโพดเดี๋ยวยายสนจะเล่าสู่ฟังว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงพี่น้อง แม่หมอติดลบนะพี่น้องเอ้ยอย่าว่าแต่เฮ็ดไม่ขึ้นเลยแต่ยายสนก็ไม่อยากจะออกบ้านเลย คุณตาหนาวสั่นละงอก หนาวหลายไหมพี่น้องหนาวหนาว อู้อันนี้อันป่านี่ฝนคือจิตกบ่อยอยู่พี่น้องมันชุ่มไปถึงนู่นน่ะ เดี๋ยวจะได้มาเลาะเฮ็ดผึ่งป่านี่แหละ รอให้มันหายลมหายหนาวจักนิดเนาะพี่น้องเนาะ อย่าหนีกันไปไหนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เป็นหมู่กันอยู่เป็นหมู่ยายสน นี่นะ ไม่มีเฮ็ดอันนึงก็เก็บเฮ็ดอันนึงนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ล่างตู้ไว้รอเฮ็ดผึ่งพี่น้องเอ้ยยายก็ได้ จักจะได้เฮ็ดผึ่งไหมดอกปีนี้ นู่นนะเจออย่างกันนี่ก็ อัน กิ่งไม้มันนั่นหักหมดพี่น้องโอ้ยเสียดาย อันนี้ถามว่าเก็บไปขายไหมไม่ได้เก็บไปขายเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีใครถามดอกถามเองตอบเองพี่น้อง <laughs> สไตล์ยายสน มาหายายสนพี่น้องไม่เหงาดอก เก็บไปคุยไปยังกันนี่แหละอยู่กับพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวได้อยู่เด้นี่นะ นู่นอีกดอนหนึ่งแล้วก็นู่นอีกดอนหนึ่งเหลืองเหลืองเธอเลยอยู่นู่นพี่น้องเดี๋ยวตัดขานี่ใส่กระต้าน้อยก่อนเด้อ โอ้คือจิมากะกระต้าหมานพี่น้องสงสัยยายเอากระต้าน้อยอันนี้มามันเลยหมาน ทุกวันกับหมานอยู่ค่ะแต่เก็บเบอร์รี่เนาะพี่น้องค่ะแต่เอาตัง อัน ว่าฝนไม่ตกฝนไม่ตกสงสัยมันอัน มาชกตกอยู่แถวนี้พี่น้องรู้จักชกตกไหมมันขโมยตกแถวนี้นะพี่น้องโอ้ยายปล่อยไปแต่ละคำนี่เนาะ <laughs> ชกตกว่าสันว่า มาเด้อ มันแอบตกนะพี่น้องมันขโมยตกน่ะ แถวบ้านยายสนตกไม่พ่อผ่าเปียกจักที แล้วก็ดูแต่กรมอุตุนิยมในในโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าสันว่าตกมาสามจอดตอกก็บ่เปียกพี่น้อง ไปเก็บเฮ็ดไปคุยกันไปเด้อพี่น้องเด้ออย่ารำคาญกัน นี่นะงามๆเลย ทำไมถึงตอกก็ไม่เปียกตอก ตอกเขาถอนกานะพี่น้อง ตอกเข้าไปมัดกล้าน่ะนะ ว่าตอกไอ้แห้งระบายเอาตากฝนก็น่าตากไว้ ตอกก็ไม่เปียกย้อนพี่น้อง อุ้ยงามอยู่เด้เนาะ อย่าว่าอวดเด้อพี่น้องนานๆแต่เกาะเจอที อยากอวดเจนนั่นแหละ โอ้อาหารคุณตาพี่น้องเอ้ย อีกดอกหนึ่งเกือบ เกือบจิลอดสายตาเอาให้หมดเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านเองหายากกินอยู่นี่ก็หายากคือกันแหละนู่นกระตาหมานไปล่วงหน้าแล้วพี่น้อง อ้าว ดูเถอะพี่น้องยายนั่งหมุนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงยายนั่งก็ตอดอยู่นี่ โอ้ยนั่งจนเป็นตะลุกยายเลยจะเหยียบเฮ็ดเละหมด ดูเถอะอยู่ใต้นี่ก็มีนี่นะ โอ้ เข่าท่าละพี่น้องเอ้ย น่ะได้มางัดหาเฮ็ดละพี่น้อง ดูเถอะพี่น้องเอ๋ย เอายายนั่งทับเกือบแบนจริงๆได้นี่นะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้หมาน น่ะสปอเขาขึ้นเต็มอยู่นี่แหละยายถึงมีหวังว่า อันเขาว่าอันเฮ็ดผึ่งอาจจะเลยไปแล้วจะไม่งอกไม่งอกช่างมันเถอะขอให้ได้เฮ็ดเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ อืม ยายสนเคยบอกว่าอันบางปีหาทำยาก็ไม่มีเด้อเฮ็ดผึ่งน่ะ บางปีงอกก็งอกกินดินเพิงป่าเพิงพี่น้อง ปีกายนี่หาบออกจากป่าก็ไม่ไหว ปีนี้ ไม่งอแหละเฮ็ดผึ่งเอ้ย เอาเฮ็ดเหลืองไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นอนรอฝนตกมาสามวันเจ็ดวันรอเฮ็ดผึ่งว่าสันว่ายายเอ้ยยาย เฮ็ดเหลืองเต็มป่าอยู่ไม่ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเคาะขนองได้นี่ อยู่ใกล้ๆที่ไข่เคาะขนองอยู่พี่น้องเอ้ย น่ะ งามๆทั้งนั้นเลย เก็บโยนกล่องไปก่อนเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย กันนู้นดูทั่วลอยลอยฝนเขาทิ้งช่วงลอยเขา ใบเขาใบเขาไอ้นั่นดอกค่อย ดอกเขาแห้งหมด พอฝนตกมาก็กระฟื้น อ้าว กลัว ที่บอกอะไรเด้อพี่น้องเด้อ บางทีน่ะยายยายจะ มองกล้องยายกลัวพี่น้องเวียนหน้ายายจะมองไอ้ ดอกเฮ็ดผ่านก็กล้อง <laughs> ขัวดอกเฮ็ดพิษดูขึ้นลาพี่น้อง น่ะ ขึ้นลากับไม่เป็นไรดอกเอาไว้เขาเป็นเชื้อปีหนา ขัวดอกเฮ็ดพิษค่ะแต่มองกล้อง ถ้าไปมองดอกเฮ็ดกล้องก็จะรุดเฟรมอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยรุดเด้งไอ้เด้งก็อย่าว่ากัน ลืมมองกล้องมาไล่กับป่าพี่น้องเวียนนาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยงาม นี่อีกนี่นะได้คุดเอาคือว่า น่ะสปอเขายังขึ้นเต็มอยู่นี่นะพี่น้องหมาอะไรยายสวนเอ้ยแกนี่ ตอนเก็บมันจะมีดปาดน้ำก็ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายก็จะถมไว้คือเก่าแหละลากเขานี่ถมไว้แถวนี้แหละ ยายไม่มีแปลงปัดเด้อพี่น้องเขาเมืองเมื่อวานนี่ลืมไหม ตั้งใจไปเดินวนตลาดเขาอยู่ว่าลืมอะไรลืมอะไร นี่แหละพี่น้องเอ้ย เถ่ามาแล้ว เป็นไปทั่วแหละ เขาแชะน้ำ ยายว่าฝนมัน ก้อนเมฆมันปิวลอยลังขามหลังคายาย มันมาแถวนี้ดีพี่น้องมันไม่ตกในบ้าน ในบ้านไม่ตกก็ช่างมันเถอะให้มันตกในป่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินเฮ็ดนี่นะ งามๆ มีอีกดอกนึง เดี๋ยวยาจะเอาฝังก้นพี่น้องเอาฝังไว้ดีๆอันพวกรากเขานี่ ถมไว้พี่น้องเขาจะได้งอกให้เองกินอีก นี่นะพี่น้องเห็นไหม มาเด้อมาเก็บกับยายสนยายสนหมานคุณตาไม่หมานโทรหาแล้วเมื่อกี้นี่บอกเห็นแต่รอยเขาเก็บ บอกมาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวไปตั้งรักมาจากนู่นโอ้ยเหลืองละเลดพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนแท้พี่น้อง นี่นะมันอยู่ใต้เนี่ย เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นตีนเขาน้ำมันไหล น้ำมันไหลตกมา ดูเถอะพี่น้องโอ้ยอันนี้หิ่งดอกใหญ่ งามๆเลยอันนู้นเหลืองก็เจอไปเจเลยเป็นดงเป็นดอนไปเลยพี่น้อง ว้าวดูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไม่กล้าพูดดังกลัวพี่น้องตื่น โน่นนะ เหลืองไปหมด แล้วไปเก็บมาจากทางนู้นเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งคางนี่ก็มีอะไรที่ปานนั่นพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากับยายสน นางดอกใหญ่มากพี่น้อง โอ้โห เต็มมือเลยพี่น้องสองดอกดูทั่ว ยังคัก เห็ดสองดอกเต็มมือเลย ป้า ยังงามพี่น้อง เนี่ยเบอร์รี่ก็หมดออเดอร์แล้วเบอร์รี่ก็เปียหมดแล้วพี่น้อง เอาไปวางไว้ตรงไหนเนาะอีทีนี่เนาะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องย่านเก็บเหยียบเห็ด เก็บเห็ดกับคนเฒ่าก็เป็นนี่กันนี่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่างี้งั้นเลย นะ ปาด ไอ้งามไป ได้กำเอาเลยไหมพี่น้อง สุดยอดเลย อุ้ยหัก เสียดายแต่หักพี่น้อง ฝนก็จะตกอะไรตอนนี้เนาะ ตอนให้ตกไม่ตกเด้ มันเชิงเก็บยากเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามัน อยู่ในอันนี้อุ๊ยนี่อีกนี่นะ อืม งามเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน เก็บยากมากเพราะว่ามันติดยาก นี่นะดอกนี่ก็พอดอกนี่ เสียดายแต่เขาเปื่อยไหมนะ สะบัดเอาใบไม้ออกไม่มีแปลงมาพี่น้อง อืม มันดึงเอาเลยไม่ได้ <laughs> พี่น้อง เฮ้ยดูทั่วพี่น้องสปอเขาขึ้นขาวพรุอยู่นี่นะ ยามแควเลยยายสนนี่ที่นี่ คุณตาไม่ได้นอนแสบดอก เดี๋ยวก็จะเถอะเถอะแหละ ชวนตาตามาเก็บเห็ด ตาก็ขยันขยันพี่น้องเอ้ย อุ้ยอันนี้เขาเละพี่น้องให้เขาเละอยู่นี่แหละอันนี้ ให้เขาไว้เป็นปีหน้า ฟ้าใหม่ป่าอื่นไปไม่ทันเขาดอกพี่น้อง ป่านี่ทำไมถึงลูกมาเก็บเบอร์รี่ป่าผึ่งตอดนั่นแหละคนไหนเคยเข่าดูเก็บเบอร์รี่เด้อพี่น้อง ยายป่าผึ่งตอดแหละดู ยายเอามากองไว้นี่ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็เปื่อยหมดละมั้ง โอ้โห ไอ้งามไปดอกใหญ่ไปพี่น้อง ดูเถอะ อันนี้ก็เละละพี่น้องเอาไว้อย่างนี้แหละ แยกสาขาให้เขาก่อนเอามาถมไว้ตรงนี้มันจะได้ได้หลายดอกปีหน้า เคยได้ดอกเดียวปีหน้าได้สามดอกตรงนี้พี่น้องเอ้ย ยายเอากระยายถมแต่ดอกมันเถ่าอย่างกันนี่มันเป็นเชื้อ ได้อย่างดีเลยพี่น้อง มาตัดขาน้ำกันเด้อเอ้ยขาเฮ็ดพี่น้อง ฝนก็มา งามมากพี่น้องเอ๋ย เนี่ยดอกงามเลย ไม่มีแป้งมาปัดก็เข้าเด้อพี่น้องไม่ต้องปัดแหละเอาไปปัดบ้าน เอาแป้งทำขนมปัดเอาก็บ้านเอา ตกงาม ปัดดูดอกนี่เถอะพี่น้องจ๋า อย่างงาม ขอตัดเอาก่อน ฝนก็มาแล้วฝนเอ้ย งามๆเลย อันนั่งก้มๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเงยขึ้นถ้าเห็นไอ้ กวางเห็นหมีตัวใหญ่ๆขึ้นมานะยายจะทำไงเนี่ย ก้มมึบอยู่คนเดียวในดงดิบนี่ มาเด้ออยู่เป็นหมู่ยายพี่น้อง เดี๋ยวหมูนี่ ทำยังไงกับเขาเหรอ แล้วยายก็จะเอาซ่อนไว้ในนี่แหละพี่น้อง
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
พอเขาได้เป็นเชื้อปีหน้า
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ยายมองอย่างกันนี่ยายก็จะมองสถานที่ว่า
สีสันสวยงาม
อันไหนที่ว่าเราเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะจำได้เนาะอันนู้นตอไม้ที่ว่ามันแตก
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เราก็จะจำเอาไว้เลยพี่น้องว่ามันอยู่ตรงไหน
ฤดูกาล
ปีหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวเราก็จะได้
และวันเวลา
จะได้มาหาอีกหรือว่า สามสี่วันเราก็มาหาอีกพี่น้อง
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
ค่ะคลิปนี้เราก็มาปิดคลิปกันที่บ้านเนาะค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าตอนที่ว่ายายสนออกจากป่าเดินออกมาเด้อพี่น้องเห็ดเหลืองเต็มเลยเด็กค่ะเห็ดเหลืองเต็มเลยแต่พรุ่งนี้จะไปใหม่ค่ะเพราะว่าเราก็ไปถ่ายทำมาได้สองสามคลิปเนาะค่ะแต่ทีนี้แบตเตอรี่หมดพี่น้องจ๋าก็เลยมาคุยกันต่อในท้ายคลิปเด้อ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าต่อไปยายสนจะลงคลิปอะไรทีนี้ยายสนก็จะลงคลิปเก็บเห็ดเหลืองยาวๆกันเลยค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์
แล้วก็จะมีคลิปต่อเก่าที่ว่า
ร่วมสุขร่วมปันใจ
หลงเหลืออยู่เราก็จะปล่อยผสมผสานกันไปไม่กี่คลิปค่ะหลังจากคลิปนี้แล้วทีนี้ยายสนก็ยาวเลยค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ยาวกับอะไรยาวเก็บเห็ดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเก็บเห็ดเหลืองเห็ดผึ่งไม่งอกเห็ดเก็บเก็บเห็ดเหลืองแหละพี่น้องจ๋าเพราะว่าไปเห็นป่าไว้แล้วเพราะว่า
ดินแด น ที่อบอุ่น งดงาม
คนน่ะเข้าไปไอ้แค่แค่ปากทางแล้วเขาเดินหาไม่เจอแล้วเขาก็กลับแล้วทีนี้ยายสนกับคุณตาน่ะ
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
เดินเข้าไปเป็นกิโลเลยค่ะแต่ไปเห็นป่าเห็ดก็คุ้มอยู่ด้วยค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อค่ะก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวยายสนลงคลิปเก็บเห็ดเหลืองยาวๆเลยค่ะต่อไปนี้เนาะค่ะเนาะก็ ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็หนาวเข้าบ้านมาหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยกำลังสั่นอยู่สั่นก็อะไรสั่นก็หนาว เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ